กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายวีสิพามาก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งก็มีกุ้งเลยจ้า Black Tiger พี่น้องสับๆละเอียดเนาะกุ้งสดจ้า ปรุงรสด้วยข้าวคั่วหัวหอมจ้าพี่น้องบักนาวใบมะกรูดจ้าต้นหอมผักชีเนาะ ผงชูรสจ้า ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยมืดมืดพี่น้องกล้องอันหลอดไฟเท่านี้ของฉันมันอันพังว่าทันได้ไปซื้อใหม่อยู่ จ้า แต่เฮ็ดบ่เผ็ดเป็นหยังคืออันสิกินกับพริกขี้หนูสวนจ้า ยายวีขอไปตำก่อนเด้อจ้าตำกุ้งแหลกๆเดี๋ยวไปนั่งกินกันจ้าก็ใบกระเทียม โทนเฮาเนาะจ้าเนาะเมื่อกี้ฉันก็ลืมบอกพี่น้องไปจ้าล้างทำความสะอาดกุ้ง ฉันแช่น้ำเกลือไว้เนาะโดนเติบอยู่พี่น้อง แล้วก็จังอันน้ำโซดาแม่จ้าน้ำโซดาอยู่นี่มันเป็นน้ำอันอิหยังก็ เป็นน้ำ Mineralwasser เนาะของคนเยอรมันจ้าฉันเอาแช่ไว้โดนเติบฉันก็มาตำตำพี่น้องตำตำจ้าให้แตกที่ ใส่บักกอกบีบบักนาวลงไปเลยจ้าบัดนี้ข้าวคั่วหอมๆเนาะไปนั่งกินกันจ้าพี่น้องก้อยกุ้งเฮาก็เรียบร้อยจ้าก้อยกุ้งเหนียวแบบบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้อง ใส่บักกอกนำ ผักกับจ้าผักชีลาวผักสลัดแล้วก็ใบอันกระเทียมโทนพี่น้อง จ้าใบกระเทียมโทนเฮา ก็มีผักชี ผักสลัดผักชีลาวเนาะจ้าแล้วก็นี่ Radies พี่น้อง Radies หัวไชเท้าจ้าพี่น้อง มีลูกโดดพร้อมจ้าพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนถึงบ่ได้เฮ็ดเผ็ดไงสิกลับเอาแก้มกลับเอามาจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการจ้า มากินข้าวก้อยกุ้งกับยายวีพี่น้อง ของแอมก็ไข่ต้มพร้อมจ้าพี่น้องก็เห็นแล้วก็มีเนื้อแห้งพี่น้อง เนื้อแห้งตากไว้ในครัวนี่แหละจ้าพี่น้องอย่าไม่แบบยะอีลาเฟียจ้าพี่น้อง เสียทุกคลิปจ้าพี่น้องนี่จ้าไปนั่น กระเทียมปลาเฮากระเทียมไอ้โทนจ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำยายหวีกันข้าวแลงพี่น้อง มืดแล้วจ้า นาฬิกาก็เปลี่ยนพอดีเนาะนาฬิกาเขาเจ้าเปลี่ยนมื้อนี้จ้า ก้อยกุ้งแซ่บพี่น้อง แล้วอีก เราที่เสื่อมพี่น้อง ผักกาดนี่มันจะขมๆ จักหน่อยพี่น้อง จ้ะ เป็นผักสลัด ฉันลืมชื่อพี่น้อง ลืมชื่อจ้ะ มันจะขมๆ ม่วนใจพี่น้อง สุดยอดเลยก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย ขี้หนูสวน ขมๆ หอมปีลา แซ่บพี่น้อง เลียตีนเลียมือจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้า จ้าพี่น้อง ผักเทียมโทนกินได้จ้าพี่น้อง ว่ามันเก็บมาถิ่มแล้วจ้า เก็บมากินพี่น้อง ลูกโดดหน่วยหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอา เกือบบ่รอดจ้า แสบไปหมดแล้วเผ็ด แซ่บมากพี่น้อง วันอาทิตย์จ้าพี่น้อง ขึ้นดังไฟพี่น้องเอ้ย ใบกระเทียม เทียมโทนพี่น้อง ว่าเจ้าของกินบ่เผ็ดปานใดก็สวยใส่แบบบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผักมาเป็นกะละมังเป็นสวยเลยพี่น้อง สวดโกโก้เนาะ ก้อยกุ้งพี่น้อง หมากและเล็ดกินดิบจ้ะพี่น้อง มันหวานนะ บ่ค่อยหืนปานใด บ้านเฮามันเผ็ดๆ เนาะ มันถูกแดดหลาย เป็นหวานๆ ข้อยแซ่บกระเทียมโทนพี่น้อง เทียมโทน ที่ไปเก็บมันจ้าพี่น้อง กินให้เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นถาม มันกินได้บ่นะ กินได้จ้า ข้อยมีชีวิตรอดอยู่ ข้อยกินแต่ปีกายนี่จ้า ฝรั่งเพิ่นแชร์ลงในยูทูบคือกันล่ะจ้า เพิ่นก็เอาไปศึกษาเบิ่งเนาะ สุดยอดพี่น้อง ครับ บักราที่เสียมพี่น้อง บักราดิช หัวไชเท้าจ้ะ เก็บใบกระเทียม กินแต่ใกล้หัวหอมพี่น้อง เว้าดูเว้าอีกพี่น้อง มันบอกกระเทียมโทนพี่น้อง มันบอกหัวมัน เก็บกระเทียมโทนจ้า หุงข้าวพี่น้อง ตัวที่ก้อยกุ้งด้วย ผักมัน ล้างผักนานจ้ะ มันมีขี้ดินขี้ฝอยหลาย เพราะว่ามันต้นน้อยเนาะ ตรงนี้ต้นมัน ก็สิจัดฉากให้พี่น้องเบิ่งนำอีก ส่วนสิได้กิน นึ่งข้าวไว้ตั้งแต่จักโมงวะ 4 โมงแลงเนาะ ตอนนี้ก็สิ 6 โมง มืดจ้า มืดแล้วพี่น้อง เอาคุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง อู้ย หัวหอมพี่น้อง กินหัวหอมแท้ๆ เลยจ้า แต่มันเป็นอันกระเทียมโทนเนาะ แล้วกระเทียมอันป่าอีกชนิดหนึ่งค่ะพี่น้อง มันจะกินคืออันกระเทียมแท้ๆ จ้านั่น เก็บมากินดีๆ เด้อพี่น้องเนาะ ว่าง น้องเบิ่งเพิ่น สุดยอดขนาดเลย ว้าว ออกดังจ้า จะมีรสชาติเผ็ดๆ พี่น้อง แต่กระเทียมป่ารสมันกระเทียมเนาะ อันนี้กระเทียมโทน แต่มันรสชาติมันหัวหอมนะจ๊ะพี่น้อง ผู้เพิ่นเคยกินก็สิรู้เนาะ มีพี่คนหนึ่งอยู่ เพิ่นอยู่เยอรมันนี่จ้า เพิ่นเฮ็ดคลิปอยู่ เพิ่นก็ไปเก็บจ้า พี่หยังก็เนาะ ลืมชื่อลาวจ้า ลาวก็มีช่องคือกัน ลืมชื่อช่องเพิ่น แซ่บ ผักอื่นบ่กินเลยจ้าพี่น้อง บอกมาโชว์พี่น้องเพื่อความสวยงามเนาะ เห็นบ่ กินอยู่จ้า กินอยู่ มันบ่กิน แซ่บมากเลยก้อยกุ้งข่อยพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วหัวหอมใบมะกรูดเนาะ ผงชูรสน้ำปลา ปลาร้า <coughs> ขออภัยจ้ะพี่น้อง บีบบักนาวบักกอกใส่มันสุดยอดพี่น้องเอ้ย เลือกกินน้ำนี่จ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหุง <coughs> บ่ได้หุงหม้อหุงข้าว บ่ได้หุงไมโครเวฟจ้ะ หุงแบบบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหวดมีมวยจ้ะ จ้ะพี่น้อง เผ็ดมากจ้ะพี่น้อง ขออภัยจ้ะ 8 นาที แซ่บมากหลายที่สุดพี่น้อง ข่อยล้างหน่อยเพื่อจะเอาใบกระเทียมโทน แซ่บ แซ่บมาก มาเฟียแล้วพี่น้อง แซ่บมากพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ได้ไหม นะ เผ็ด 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 โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คำหนึ่งจ้ะ มากินเนี่ยกดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อพี่น้องเด้อ ใบกระเทียมโทนพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บพี่น้อง ข้าวติดมือ โอเคจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย